สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับใครหลายๆคนที่โทรศัพท์ค้าง ไม่สามารถปิดเปิดหรือรีสตาร์ทเครื่องได้นะครับ จะทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้าเราใช้พวก Samsung หรือว่า Android อยู่เนี่ยนะครับ กรณีใช้ Samsung อยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองสังเกตดูนะครับ จะมีปุ่มเร่งเสียงกับเบาเสียงแบบนี้อยู่นะครับลองดูเครื่องของเพื่อนๆทุกคนนะครับ สังเกตนะ ให้สังเกตตัวปุ่มเบาเสียงตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็คลิกมาอีกด้านหนึ่งของใครที่เป็นปุ่มปิดเปิดเครื่อง บางคนปุ่มเร่งเสียงเปิดเสียงจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดตัวเบาเสียงเนี่ยแช่ไว้นะครับ แล้วก็ตัว ปิดเปิดตัวนี้ค้างไว้นะครับ ให้กดตัวนี้แช่ไว้พร้อมกันนะครับ แช่พร้อมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาทำการรีสตาร์ทเครื่องให้โดยอัตโนมัตินะครับ ดูสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ เขาก็จะทำการรีสตาร์ทเครื่องให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้ทำการ เปิดใช้งานเครื่องโทรศัพท์ของเรานั่นเองครับ ก็หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งครับ เราให้เขารีสตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องปิดเครื่องไม่ได้ เปิดเครื่องไม่ได้ เอาวิธีการนี้ไปใช้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้เลยนะครับ บางคนปิดเปิดเครื่องไม่ได้ กังวลใจเอาเครื่องเข้าร้านเลยนะครับ ลองแก้ไขเบื้องต้นแบบนี้ดูก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเงินเข้าร้านนะครับ บางคนตกใจเข้าใจว่าตกใจนะครับ หลังจากนั้นเข้ามาแล้วเนี่ย เพื่อนก็ทำการลองปัดดูครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าเครื่องได้เลยครับ นี่เพื่อนเอาวิธีการใช้แบบนี้ไปแก้ไขปัญหาหรือแชร์ให้กับคนรู้จักที่มีปัญหาแบบนี้อยู่ได้เลยนะครับ คลิปการสอนแก้ไขวิธีการปัญหาเครื่อง ไม่สามารถเข้าเครื่องได้หรือเครื่องค้างก็มีเท่านี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ